แล้วก็ปีนี้เป็นปีมะเส็งนะครับแล้วเราก็เห็นว่าเราก็มีปัญหากันกับเพื่อนบ้านเราเขมรนะครับผม ดวงเมืองก็คือตำแหน่งดาวต่างๆที่โคจรณวันวางเสาหลักเมือง ประเทศไทยเราวางเสาหลักเมืองวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:45 น.ขึ้น 10 ค่ำเดือน 6 ปีขานเนี่ยครับถ้าวางเป็นลัคนานะฮะก็จะอยู่ที่ราศีเมษนะครับผมโดยทั่วไปเนี่ยก็อ่านดวงจากลัคนา แต่ว่าถ้าเราจะอ่านจาก ปีนักษัตรเนี่ยของเมืองกัมพูชานะครับ ดวงเมืองเข้ามาจากการประกาศเอกราชจากฝรั่งเศส วันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2496 ขึ้น 3 ค่ำเดือน 12 ปีนักษัตรนั้นเป็นปีมะเส็งครับประเทศไทยเราเกิดปีขานกัมพูชาเกิดปีมะเส็งครับ ปีมะเส็งเนี่ยครับจะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า ภพพันธุก็แปลว่าเกี่ยวข้องกับพื้นแผ่นดินนะครับ ฉะนั้นในพื้นดวงนี้ครับสองประเทศนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับ พื้นที่ ขอบเขตประเทศนะครับกันอยู่เสมอ และคราวนี้นะครับผมเมื่อถึงเมื่อปีมะเส็งเมื่อไหร่ครับมันก็เท่ากับไปโฟกัสในจุดนั้นนะครับปัญหาเรื่องนั้นก็จะเกิดขึ้นหนักขึ้นนะครับ อย่างเรามองย้อนกลับไปเมื่อปีมะเส็งปี 2544 นะนับจากปีนี้ไปนะครับนับไป2รอบนะเวียนรอบหนึ่งก็คือ12ปีใช่ไหมเวียนไปเมื่อปี 2544 ปีนั้นตรงกับปีมะเส็งเหมือนกันเนี่ย ในปีนั้นก็เกิดปัญหานะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของพื้นที่ชายแดนกันอยู่เหมือนกันแต่นั้นก็ทำให้เกิดการบันทึกความเข้าใจ MOU 44 นะครับว่าด้วยเรื่องพื้นที่ไทยกับกัมพูชาอ้างสิทธิ์บนไหล่ทวีปนะครับซ้อนกันแล้วก็ลงนามโดยดร.สุรเกียรติเสถียรไทยอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย และนายชกอันนะอดีตรัฐมนตรีอาวุโสของกัมพูชาวนย้อนกลับอีกรอบหนึ่งคือปีมะเส็ง 2556 เนี่ย ศาลโลกนะครับได้มีคำพิพากษาเมื่อ 11 พฤศจิกายน 2556 ตัดสินว่า กัมพูชามีอธิปไตยเหนือพื้นที่ทั้งหมดของช่องอ้อนผาเขาพระวิหารและตัวปราสาทพระวิหารและไทยต้องถอนกำลังหรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่นั้นออกให้หมด ก็เป็นการพิพาทกัน ครับแล้วก็ศาลตัดสินในปีมะเส็งอีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็การสู้รบระหว่างไทยกัมพูชาในปีมะเส็งปีนี้ครับ 2568 นะครับ ถ้าเราดูในแง่ของกัมพูชานะเขาตั้งเมืองปีมะเส็งอย่างที่ว่านะดวงเมืองเขา ปีมะเส็งจึงเป็นตัวตนของกัมพูชานะครับ เขาจึงมีความมั่นใจแล้วก็เปิดการสู้รบก่อนแต่ความเสียหายในดวงนะครับถ้าเราดูจากดวงก็จะเกิดขึ้นไม่น้อยเหมือนกัน แล้วถ้าประเทศไทยล่ะครับเป็นอย่างไรบ้างครับพอดีดาวที่มันโยงกับ มะเส็งเนี่ยนะครับเพราะว่าโยงไปแล้วเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่เป็นลาภเนี่ยครับมันจะเป็นดาวเนปจูนที่เกี่ยวข้องกับสาธารณชนครับ เกี่ยวข้องกับสังคมฉะนั้นเราจะได้รับการยอมรับนานาประเทศเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเห็นว่าเราผิดหรือเราถูกเราทำอะไรไปบ้างนะครับเขาจะเข้าข้างเราประมาณนั้นนะถ้าใครที่ เข้าใจเรื่องการดูดวงนะการวางดวงครับอันนี้ก็คือเดิมที่เราอยู่ที่ขานนะครับปีนี้เราก็จะไปตั้งลัคนาที่มะเสงฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นดาวประจำของมะเสงที่เป็นดาวราหูหรือถ้าเป็นโหราศาสตร์เก่าเนี่ยจะเป็นดาวศุกร์ทั้งสองดาวเลยนะครับในดวงเมืองมาอยู่ที่ตำแหน่งที่เป็นลาภะ ในเรือนที่เป็นดาวเนปจูนนะครับคือเกี่ยวข้องกับสาธารณชนฉะนั้นเราก็จะได้รับการยอมรับครับเนี่ยเราเห็นดาวอยู่เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราทำอะไรที่เกินขอบเขตไม่ได้นะเกินความเป็นสุภาพบุรุษไม่ได้นะเราจะไปถล่มเขาแบบให้สะใจไม่ได้นะเพราะว่ามีคนอื่นมองอยู่นะครับและถ้าเราถูกต้องเราจะได้รับการเข้าข้างครับ ในขณะเดียวกันครับในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยในดวงมันก็บอกไว้เหมือนกันนะครับว่าอยากจะทำอะไรและทำได้หรือเปล่านะประการที่1นะครับดาวอังคารเนี่ยนะครับ ในดวงเมืองนะมันเป็นประอังคารนี่หมายถึงกำลังทหารก็ได้ครับ การเป็นประนี่แปลว่า มันทำไม่ได้เต็มที่ <laughs> ใจจริงอาจจะต้องการที่ทำอะไรได้มากกว่านี้ครับแต่ว่า มีอุปสรรคติดขัดอยู่หลายอย่างอาจจะเป็นเรื่องของต้องคอยฟังนโยบายอาจจะเป็นเรื่องของกลัวเสียภาพลักษณ์นำมาเป็นตัวอย่างให้ชัดเจนว่าการใช้ปีนะครับในการทำนายสามารถทำนายได้ละเอียดนะครับไม่ใช่ว่าแค่ทำนายจากราศีเกิดอย่างเดียว และถ้าเราดูจากราศีเกิดนะของประเทศชาตินะครับ ในดวงเมืองได้ไหมได้ครับผมครับมันก็บอกเรื่องราวต่างๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาโหรก็ต้องดูจากตรงนั้นนะครับเพราะผมเองเคยเขียนก่อนที่เราจะเกิดสงครามเนี่ยนะครับผมประเทศไทยครับ มีอายุ243ปีมันจะตกลงตำแหน่งที่เป็นสาชะตรงนั้นพอดีครับสาชะแปลว่า เพื่อนบ้านนะครับ ก็จะมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ ความรุนแรงนะจะหยุดในช่วงของเดือนสิงหาคมที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นอย่างนั้นนะครับผม หยุดยิงนะครับผมแต่ว่าความขัดแย้งมันก็ยังปรับปลายนะครับเพราะว่าดวงมันไม่ได้บอกเป็นแค่เดือนนะฮะมันบอกว่าปีนะครับ